5 วิธีหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยว หลายคนกลัวความโดดเดี่ยว กลัวชีวิตโสด กลัวการที่ต้องกลายเป็นคนที่ต้องอยู่เพียงลำพังกับภาระความรับผิดชอบ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะรับมือไหวหรือไม่แค่ไหนยังไงแบบนี้นะครับ ความกลัวเหล่านั้นเกิดขึ้นได้เพราะว่า เราอาจจะคิดว่าชีวิตนี้อาจจะต้องมีเพื่อนมีคู่นะ โดยที่ความเป็นจริงแล้ว เราก็สามารถที่จะอยู่เพียงลำพังได้อย่างมีความสุขนะ เพราะว่าบางทีในสภาวะ ของชีวิตเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ตัวคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการอยู่ด้วยตัวคนเดียวแล้วมีความสุขจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงการหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะก้าวข้ามความรู้สึกโดดเดี่ยว วันนี้ก็เลยนำ5วิธีที่จะทำให้คุณนั้นหลุดออกจากความรู้สึกโดดเดี่ยวได้นั่นเองครับ เพราะเชื่อว่าในยุคสมัยใหม่ยุคปัจจุบันเนี่ยคนส่วนมากก็ อยู่คนเดียวเป็นโสดนะครับ ไม่มีลูก หรือบางคนต้องทำงานที่เมืองกรุงนะครับ เดินทางจากต่างจังหวัดมาอยู่ห้องพักกลับมาก็อยู่คนเดียวตลอดแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้ แล้วเราจะมีวิธีการยังไงครับ ในการที่จะให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวได้ แล้วก็ทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนที่มีความสุขและก็รักตัวเองมากขึ้น วันนี้แหละนำเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันกับ 5 วิธีในการหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ข้อแรกเลยครับ เราต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง หลายคนรู้สึกว่าต้องอยู่คนเดียว หรืออยากอยู่ลำพังเป็นเรื่องที่ การอยู่ลำพังเพียงคนเดียวเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยกับใคร เช่น บางคนอาจจะต้องเดินทางเข้ามาในเมืองหลวงนะครับ แล้วก็อยู่คนเดียว หรือบางคนเนี่ยพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ต้องอยู่คนเดียว หรือบางคนก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วนะ ไม่มีคู่เป็นลูกคนเดียวแบบนี้ ออกห่างมาจากครอบครัว แล้วก็ไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้ครับว่าอยู่คนเดียว เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเป็นคนที่ไม่มีคนอยากจะรัก อยากจะรู้จักแบบนี้ แต่แท้ที่จริงแล้ว การที่คุณอยู่คนเดียวอยู่โดยลำพัง ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามทีครับ คุณก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียนรู้ที่จะมีความสุขในการดำเนินชีวิต ที่จะทำให้เรารู้จักกับความสามารถของตนเองมากขึ้นแม้จะมีความรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว ก็อาจจะต้องหากิจกรรมทำ แล้วก็รักตัวเอง ให้เป็นความรู้สึกเหงา ก็จะไม่มีผลใดๆต่อคุณนั่นเองครับ พูดง่ายๆว่าความรู้สึกเหงาต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีผลต่อคุณ เพราะคุณสามารถที่จะยอมรับการอยู่คนเดียวได้ รู้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็สามารถที่จะหากิจกรรมในการทำให้รู้สึกมีความสุขได้นั่นเอง 2. สร้างเวลาส่วนตัวออกมาเป็นตารางเวลาการทำงานประจำวันนะครับ การใช้เวลากับเพื่อนฝูงก็อาจจะดูแลดูเป็นเรื่องสนุกในขณะเดียวกันการที่คุณมีตารางงานประจำที่ต้องทำทั้งงานออฟฟิศงานบ้าน งานลาดงานหลวงต่างๆ จนทำให้คุณแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย ดังนั้นก็ให้สร้างเวลาส่วนตัวของคุณขึ้นมาด้วยนะครับ อาจจะเป็นสักเวลาหนึ่งประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง แทรกอยู่ในตารางประจำวันของคุณบ้าง ช่วงเวลาที่คุณจะได้รู้สึกพักผ่อนผ่อนคลายทำสิ่งที่คุณชอบ ช่วงเวลาแบบนี้ก็มีความสำคัญ เพราะการได้อยู่กับตัวเองได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตที่ต้องอยู่เพียงลำพังนั้นก็มีค่าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าการอยู่คนเดียวอยู่ลำพังแล้วไม่มีค่า การสร้างสเกจดูแล้วก็มีการที่จะ กำหนดเวลาให้กับตัวเองประมาณ 1-2 ชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็จะช่วยทำให้คุณรู้สึกหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อต่อมาครับ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ความสำคัญที่สำคัญเลยก็คือการดูแลร่างกายนะครับ ให้แข็งแรง เพราะเมื่อร่างกายแข็งแรงสุขภาพใจก็จะดีตามไปด้วย ก็คือความจริงที่หาข้อโต้แย้งไม่ได้เลย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนรายล้อมมากเท่าไหร่ มีกิจกรรมทำไม่เว้นวันเลยนะ หรือมีหน้าที่การงานที่สำคัญมั่นคงที่ต้องรับผิดชอบ ท้ายที่สุดแล้วร่างกายที่มีความสำคัญ จะทำให้คุณสามารถที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆ ได้ด้วยดี ด้วยสุขภาพใจที่ดี สุขภาพกายที่แข็งแรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นการออกไปวิ่ง ปั่นจักรยาน เดิน ว่ายน้ำ เล่นโยคะนะครับ หรือการสร้างร่างกายของคุณให้มีกล้ามเนื้อที่สวยงาม เหล่านี้ก็ล้วนแต่ทำให้จิตใจของคุณนั้นรู้สึกดีขึ้นโดยลำดับ เพราะนอกจากจะเป็นการทำเพื่อตนเอง แล้วก็ยังทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในรูปร่าง ขณะเดียวกัน ก็ควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอนอนหลับให้เพียงพอเหมาะสม แล้วก็รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ เหล่านี้ก็คือการทำให้ร่างกายของคุณนั้นแข็งแรง สุขภาพดี จำไว้อยู่เสมอนะครับว่าถ้าคุณดูแลร่างกายคุณดี สุขภาพแข็งแรง จิตใจก็จะดีตามไปด้วย วิธีคิดของคุณต่อสิ่งรอบข้างก็จะดีตามไปด้วย พูดง่ายๆก็คือสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตดีนะครับ แล้วมุมมองต่างๆก็จะดีตามไปด้วยนั่นเอง ข้อที่ 4 ครับ เปิดใจรับโอกาส หรือว่าลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หลายคนที่ต้องติดอยู่ในความรู้สึกโดดเดี่ยวก็มักจะไม่กล้าที่จะเปิดใจ รับสิ่งใหม่ๆ ลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ หรือออกจากคอมฟอร์ตโซน เพราะว่ากลัวว่าจะต้องเจ็บ จะต้องเจอ แบบสิ่งที่ผ่านมา จะถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง ถ้าคุณรู้สึกแบบเนี้ย สิ่งที่ต้องทำก็คือการ ต้องรู้จักให้ตัวเองออกไปเจอนะครับหรือออกจากกรอบความรู้สึกเหล่านี้หรือวางกรอบความรู้สึกเหล่านี้ให้ได้แล้วออกไปหาเพื่อนออกไปพบปะกับผู้คนออกไปทำกิจกรรมออกไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือนัดรับประทานข้าวกับเพื่อนเหล่านี้ก็จะทำให้คุณได้ปรับความรู้สึกตัวเองนะครับเปิดโอกาสให้คนที่พร้อมจะเป็นมิตรเข้ามาในชีวิตทั้งที่เราก็สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์สัมพันธภาพที่ดีมนุษยสัมพันธ์ต่างๆกับคนรอบข้างที่พร้อมจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้นั้นนะครับเป็นสิ่งที่ คนโสดคนที่อยู่เพียงลำพังคนอยู่คนเดียว ก็ควรที่จะ ลองทำดูครับเปิดโอกาสรับสิ่งใหม่ๆนะครับรับวิธีการใหม่ๆรับเพื่อนใหม่ๆรับสังคมใหม่ๆนะก็จะทำให้คุณนั้น หายจากความรู้สึกโดดเดี่ยวไปแบบสิ้นเชิงเลยทีเดียวเชียวละครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ 5 ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วก็มีความสุข นะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะมองหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขได้บางคนชอบท่องเที่ยวนะครับก็ไปท่องเที่ยวนะครับบางคนชอบ ไปเที่ยววัดทำบุญวัดนะครับก็สามารถที่จะไปได้หรือบางคนเนี่ยชอบทำอาหารก็ไปเรียนทำอาหารนะครับแล้วก็อาจจะทำเป็นฟู้ดบล็อกเกอร์เป็นยูทูบเบอร์นะครับถ่ายวิดีโอตอนทำอาหารแล้วก็เอาไปลงในช่อง YouTube พูดคุยนะครับหรือบางคนเนี่ยชอบปั่นจักรยานก็สามารถที่จะปั่นจักรยานแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับบันทึกวิดีโอบันทึกเป็นการเป็นเทคต่างๆก็ได้ซึ่งกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับที่มันสร้างให้เรามีความสุข มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีทางที่ดีนะครับเราทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยวนะเพราะว่าเราหันไปเจอสิ่งที่เราชอบเรามีโอกาสที่จะพูดคุยกับผู้คนผ่านช่องของเราเรามีโอกาสที่จะพูดคุยผ่านบล็อกของเราแบบนี้ครับนอกจากการที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตนเองมีความสุขเล็กๆน้อยๆให้ห้วงเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวลำพังแบบนี้แล้วสิ่งที่คุณทำจากสิ่งที่คุณชอบก็อาจจะเจอหนทางที่ทำให้คุณสามารถสร้างงานสร้างเงินได้โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะหลายคนเนี่ยก็อาจจะเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้หลุดพ้นจากการทำงานที่ไม่ชอบได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยให้กับคุณนั้นรู้สึกหลุดพ้นออกจากความรู้สึกโดดเดี่ยวได้ไม่ยากเลยทีเดียวเลยเชียวละครับแล้วท่านผู้ฟังเคยมีความรู้สึกโดดเดี่ยวไหมครับแล้วมีวิธีการแก้ไขอย่างไรหรือมีวิธีในการขจัดหรือทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวได้อย่างไรก็สามารถที่จะแชร์คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันได้กับ วิธีการหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวนั่นเองครับ